ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ท่านจะได้รับฟังรายการสนทนาภาษาญาติธรรมดำเนินรายการโดยสุขุมานและคณะญาติธรรม กราบนมัสการพระคุณเจ้าและสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดสามห้า เมกะเฮิรตซ์คลื่นพิทักษ์ศาสนวงศ์วัดตรีวิสุทธิธรรมค่ะทุกท่านนะคะสามารถรับฟังรายการของเราได้อีกช่องทางหนึ่งที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วิสุทธิธรรม ดอท คอม ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราค่ะก็มีแขกรับเชิญท่านพิเศษอีกแล้วนะคะคราวที่แล้วค่ะเราได้คุยสนทนากันเกี่ยวกับเรื่องการฤาษีดัดตนเกี่ยวกับการรักษาแบบองค์รวมรวมไปถึงการใช้สมุนไพรแบบนิดๆหน่อยๆค่ะในวันนี้นะคะเราก็เลยจะมาคุยกับท่านอีกครั้งค่ะเกี่ยวกับการรักษาโดยสมุนไพรรวมถึงการใช้สมุนไพรในการดูแลร่างกายอย่างไรทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็สุขภาพใจที่แข็งแรงด้วยค่ะสวัสดีค่ะครูเต๋า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องนัท
สวัสดีค่ะ
ค่ะน้องนัทนะคะก็จะเป็นคนที่ช่วยถามค่ะเผื่อว่าเด็กรุ่นใหม่นะคะจะมีคำถามที่น่าสนใจใดๆที่จะมาถามครูเต๋าค่ะครูเต๋าคะคือเมื่อตอนที่มาที่วัดเนี่ยค่ะเด็กๆทุกคนรวมทั้งขวัญเนี่ยค่ะก็ได้มีโอกาสไปดื่มน้ำสมุนไพรค่ะซึ่งตอนแรกบอกตรงว่าแบบไม่กล้าดื่มใช่ไหมคะน้องนัท
ใช่แล้วค่ะเพราะว่า แบบหน้าตาแบบอะไรเนี่ยเอารากอะไรมาต้มฮะเอาใบอะไรมาให้เรากิน
มีแบบใบไม้เต็มหม้ออะ
มีหินด้วยที่สำคัญแบบอะไรเรากินอะไรอยู่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแบบมีตะกุ้งตะกอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าพอได้ดื่มเข้าไปค่ะ
โอ้ มันได้ผลชะงักแลเลยค่ะแค่
เพราะว่าตอนแรกน้องนัทไม่ถ่ายมาอยู่วัดใหม่ๆไม่ถ่ายก็เลยดื่มน้ำสมุนไพรเข้าไปก็เลยแบบว่า
อื
อย่างที่ครูเต๋าเคยพูดไว้ค่ะว่าห้องน้ำกรุณาว่างให้ดิฉันด้วยนะคะอย่างนี้
ม แบบเป็นแบบครองห้องน้ำมาเลยคนเดียวห้องนั้นนะคะ
ตอนนี้ที่วัดเรามีสมุนไพรที่เราต้มอยู่กี่กี่ประเภทไม่รู้จะเรียกว่าอะไรกี่หม้อกี่ประเภทคะ
เออตอนนี้นะคะมีอยู่สิบเอ็ดหม้อตอนนี้นะคะยังไม่ได้เพิ่มน่าจะมีแนวโน้มว่าต้องเพิ่มเพราะ
ค่ะ
ปริมาณของคนที่หันมากินสมุนไพรเยอะมาก ตอนนี้มีสิบเอ็ดหม้อ
สิบเอ็ดหม้อนี่เป็นยาเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
เออมีมีหลายชนิดนะคะ
เอาคร่าวๆอ๋อมีหลายชนิดค่ะ
หม้อที่หนึ่งนะคะน้ำกระชายหอมแดงใบมะนาวสะระแหน่ตะไคร้อย่างละหนึ่งกำมือ
อย่างหนึ่งกำมือ
ค่ะใช้ต้มนี่คือล้างกรวยไต
ล้างกรวยไต
ใช่ค่ะคนที่มีปัญหาไตเรื้อรังนะคะเป็นการล้างของเสียออกจากไต
คนที่ปัสสาวะไม่ค่อยออกทานอันนี้ได้ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าสมมติ
ที่ปัสสาวะไม่ออกนะคะ ได้ค่ะค่ะ
ก็ได้ด้วยใช่ไหมคะแล้วมีอะไรอีกคะครูเต๋า
แล้วก็หม้อต่อมาก็น้ำต้มข่าใช้ข่าทุบใส่น้ำตาลกรวดหรือน้ำตาลทรายแดงได้นะคะ
ค่ะ
ดื่มแทนน้ำ ตัวนี้คือแก้อาการปลายประสาทมือเท้าชา
อ๋อบางคนที่แบบมือรู้สึกว่าเดินไปแล้วเช้าเช้าชาชาอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันจะมีผลต่อไปถ้าเกิดว่ามันปล่อยไว้จะเป็นอัมพาตได้ไหมคะลักษณะแบบนี้
ได้ค่ะ ตัวนี้นะคะต้มน้ำต้มข่าเนี่ยมัน ช่วยขับลมด้วยค่ะบางคนแบบท้องอืดบ่อยมากแบบอือหือ
อ๋อ ท้องพอง
ใช่ขับลม ต้องต้องใช้คำว่าแบบเวลาเราท้องอืดขึ้นมาอาการมันทรมานมากๆกินน้ำต้มข่าเลยค่ะ
เหมือนในโฆษณาที่เขาบอกว่าเป็นทอทหารอดทนนี่แบบนั่งอดทนแล้วนะปวดท้องท้องอืด
แต่ว่าถ้าหากว่าเรามีนะคะมีต้นข่าอยู่ที่บ้านนะคะ
ค่ะ
ให้กินดอกข่าเพราะครูเต๋าเคยมีปัญหาระบบไต เคยกินดอกข่านะคะกินกับน้ำพริกธรรมดาเนี่ยค่ะหายค่ะ
ค่ะ ดอกข่าเนี่ยเหรอคะ
กินดอกข่าใช่ค่ะดอกสวยๆนั่นแหละค่ะ
มันกินได้เหรอคะครูเต๋าคะ
อร่อยมากค่ะมันจะเผ็ดซ่าๆกินสดค่ะ
โอ
เพราะครู้เต๋านี่คือประสบการณ์ของตัวเองเลยค่ะ
ค่ะ
ขับลม ดีมากๆเลยค่ะ
โอ
แต่รสร้สชาติเขาจะเผ็ดร้อน
แปลว่าจริงๆแล้วสมุนไพรไทยนี่จริงๆถ้าเรารู้สรรพคุณนี้เราสามารถนำมารักษาหรือว่ามาดูแลสุขภาพตัวเองได้หมดเลยใช่ไหมคะครูเต๋าคะแล้วมีอะไรอีกบ้างคะที่นอกเหนือจากน้ำข่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ และต่อมาคือน้ำมะละกอ
น้ำมะละกอยังไงอะคะ
เออหั่นมะละกอนี่แหละค่ะ
ค่ะ
เป็นแว่นๆต้มไปเลยค่ะทั้งลูก รักษาเกาค่ะ
มะละกอไอ้นี่เหรอคะมะละกอดิบ
มะละกอที่เราแบบลูกมะละกอที่ใช้ทำส้มตำนะคะ
อ๋อแล้วอย่างนี้ถ้าทานส้มตำมันจะจะไม่รักษาได้ไหมคะ
คนละเรื่องแล้วค่ะ
เอาเหมือนชอบทานส้มตำ
รักษาโรคเกาต์รูมาตอยด์
อ๋อก็คือเอาไปต้มไม่ต้องใส่อะไรเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่ต้องใส่อะไรเลยค่ะสำหรับคนที่เป็นเกาต์นะคะ
อ๋อค่ะ
อาการนี้จะไม่ปวดเลยค่ะตามข้อที่เรามีปัญหา
โอ้ยบางคนที่เป็นอยู่ที่บ้านนะคะถ้าสมมติว่าเขาบอกว่าอยากเอาไปต้มเองอย่างนี้เขาจะต้มได้ไหมคะเพราะว่ามะละกอดูเหมือนจะต้มง่าย
ได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะแต่ต้องต้องเป็นโรคเกาต์นะคะ
แล้วต้องใส่น้ำเยอะไหม อ๋อค่ะ
คือน้ำก็ให้เยอะหน่อยค่ะ
แล้วก็ดื่มแทนน้ำ
จริงๆแล้วต้องล้างให้สะอาดนะคะเพราะมะละกอเขามียาง
ค่ะ
พอล้างสะอาดแล้วก็ต้ม
คือไม่ได้ใส่เม็ดด้วยคือ
ไม่ด้วยต้องใส่ไม่ค่ะใช่ค่ะเอาเฉพาะลูกเขาค่ะ
ขูดให้สะอาด อ๋อค่ะแล้วมีอะไรอีกคะ
ต่อมาก็น้ำฝางแดงฝางแดงกับใบเตย
ค่ะ
รสชาติมันนะคะรส ขมนิดๆขมแบบฝาดๆค่ะ
อันนี้ชิมมาแล้วเหมือนกินหมากรู้สึกเหมือนแบบกินน้ำหมากอะไรเงี้ย
ค่ะแต่ว่าสรรพคุณเขาช่วยสร้างเม็ดเลือดค่ะ
ช่วยสร้างเม็ดเลือด
บำรุงโลหิตขับประจำเดือน
สำหรับคนที่ประจำเดือนมาไม่ปกติก็ทานได้
ใช่ค่ะ แก้ท้องร่วงด้วยนะคะ แล้วก็บางคนนะถ่ายออกมามีเลือด
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ริดสีดวงใช่ไหมคะครูเต๋า
ไม่ใช่ที่สีดวงค่ะมันเหมือนกับว่า
มันคือลำไส้ผิดปกติอะ
มันลำไส้ผิดปกติแล้วทีนี้พอเวลามามันจะเหมือนว่ามันแข็งมันคูด
อ๋อเข้าใจละคือ
แต่
สะไอไอสิ่งที่มันสะสมข้างในของเรามันมันหนักจนกระทั่งแข็งปัง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็เลย คิดว่าเหมือนเป็นมีดใบเล็กๆกรีดเอาลำไส้เราเป็นเลือดน่ากลัวมาก
ใช่ค่ะ แล้วแก้เสมหะแล้วก็ทีนี้ใบเตยน่ะ
ๆค่ะ
บำรุงหัวใจด้วยค่ะ
อ๋อ
สรรพคุณของใบเตย
ค่ะในเวลาแล้วก็ทำให้มีกลิ่นหอมนิดๆด้วยนะคะเพราะว่าตอนที่ลองทาน
ใช่ค่ะใช่ค่ะเออคือกินน่าง่ายหน่อย
ใช่ใช่
แต่ฝางตัวของฝางจริงๆนะสรรพคุณเขาดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะแต่เขาจะฝาดนิดๆนะคะแต่ว่าพอดื่มไปสักแก้วที่สองเนี้ยมันเหมือนเราเริ่มชินเราก็จะ
ใช่ค่ะ คือเริ่มชินแล้วค่ะ
เราจะเริ่มไปกันเป็นคนแก่กินหมากอะไรเงี้ย <laughs> กินหมากปากแดงค่ะแล้วมีอะไรอีกคะคุณเต๋า
แล้วหม้อต่อไปนะคะคือน้ำอบเชยรสเผ็ดหวาน
อบเชยนี่เป็นไงอะคะ
บำรุงตับอ่อนเออเวลาเรากินพะโล้นะคะมันจะมีเป็นไม้ใช่ไหมคะ
พะโล้
อ๋อ
เมนไม้
เครื่องพะโล้
มา
อันนั้นน่ะเหรอคะ
นั่นแหละค่ะคือเรียก
อ๋อ
อ๋อ
อบเชย ซึ่งตอนนี้เขาเอามาสกัดเป็นแคปซูล สำหรับคนที่เป็นเบาหวานกินง่าย
ค่ะ
เพราะว่าอบเชยมันรสเผ็ดหวานบำรุงตับอ่อนต้านเบาหวานลดภาวะไขมันอุดตันนะด้วยค่ะ
อ๋อค่ะอ๋ออบเชยแต่ก็ไม่ก็เหมือนเดิมถ้าไปกินพะโล้ก็ไม่ได้เรื่องอย่างเดียวจะไปกินแต่ต้มพะโล้ก็ไม่ไหวนะ
คือที่นี่มีนะคะน้ำอบเชยเนี่ยขายดีมากต้องบอกว่าแบบต้มมาทุกวันหมดหมดหมดเพราะคนเป็นเบาหวานเยอะ
ค่ะ อ๋อ อืมค่ะ
เขาจะรู้ว่าพอกินตัวนี้ ตับทำงานดีขึ้น
งั้นแปลว่าที่วัดเนี่ยส่วนใหญ่ที่มารักษานี่โรคหนึ่งที่ฮิตมากๆโรคฮิตมากๆก็คือโรคเบาหวานใช่ไหมคะ
เบาหวานแล้วก็มะเร็งค่ะ
แล้วก็มะเร็งเป็นอันดับต้นๆสูสีกันเลยไหมคะครูเต่าคะโรคสองโรคนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
โรคเบาหวานนี่จริงๆแล้วมันเกิดจาก
อาหารที่เรากินอาหาร
อะไรอะคะ
กับอารมณ์
อาหาร กับอารมณ์เป็นสำคัญใช่ไหมคะ
แล้วก็เราขาดการออกกำลังกาย
อ๋อ โดยเฉพาะอาหารนี่สำคัญมากๆหรือเปล่าคะ
สำคัญมากค่ะเพราะว่า อย่างครูเต่านี่เขาเป็นนะคะ
ค่ะ
แต่พอมาอยู่ที่นี่ไปเจาะอุ๊ย
มันมันไม่มี
มันไม่มีอ่ะ มันไม่มีแล้วอ่ะจากสองร้อยกว่าสามร้อย
ค่ะ
ถ้าหากว่าร้อยยี่สิบนี่คือภาวะเสี่ยงแต่ครูเต๋าได้แค่ร้อยสิบ
ค่ะ
มันลดลงได้ยังไง
อ๋อ โรคเบาหวานนี่จริงๆแล้วคือเป็นโรคที่น้ำตาลในเลือดต่ำใช่ไหมคะ
เออค่ะบางคนนะคะ เป็นเพราะอาหารที่เรากินข้าวมีแป้ง
ค่ะ
อย่างขนมปังนี่ตัวดีเพราะครูเต๋าเป็นคนไม่ไม่ทานข้าวแต่ขนมปัง
อ๋อค่ะ
กับกาแฟ ต้องถามว่ากินเยอะมาก ซึ่งพระอาจารย์ท่านก็ดุอยู่ตลอดว่าชอบกินอาหารขยะ
อ๋อก็ทำอ๋อแปลว่าบางคนที่เข้าใจว่าตื่นเช้ามาฉันทานอาหารเช้าแล้วก็คือว่าทานขนมปังกับกาแฟนี่จริงๆแล้วไม่ได้ถูกต้องเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้ถูกต้องเลยค่ะ
จริงๆแล้วมันกลายเป็นการสะสมโรคไปด้วยซ้ำเพราะว่าขนมปัง
ใช่ค่ะ มารู้ตัวอีกทีหนึ่งคือเป็นแล้วไงคะ แต่ทีนี้พอรู้ปุ๊บเราก็แบบลดปริมาณข้าวลง
โอ้ ค่ะ
แล้วทีนี้กินกลับให้เพิ่มขึ้นจริงๆแล้วพระอาจารย์ท่านสั่งครูเต่านะ ให้กินอะไร ต้มกระดูกอ่อน
ค่ะ
ใส่
ฟักเหรอคะหรือมะระ
เอ่ออะไรผักกาดดอง
อ๋อ
ให้ต้มให้เป็นหม้อให้ครูเต่ากินไม่ให้กินข้าว
ค่ะ คือให้ทานผักกาดดองแทน
คือทำทานอย่างนี้สองวันนะคะ
ค่ะ
เบาหวานจากสามร้อย
ลดเลย
เหลือร้อย เหลือร้อยยี่สิบร้อยสามสิบคือแบบ ให้งดกินข้าวจริงๆค่ะต้องซื่อสัตย์กับตัวเองด้วยว่าทีนี้แม่ครัวเขาทำให้เลย เขาเป็นอาหารที่ท่านให้ครูเต่ากิน
ค่ะ
แล้วถามว่ากินแล้วแบบ ทีแรกมันก็ก้าวคือแบบมือมือแรกยังพอไหวมือที่สองก็โอเคนะพอมือที่สามมันมากไป
อีกแล้วเหรอ
คงเกิดการเบื่ออย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทุกวันนี้ไม่กินอีกเลยค่ะ
<laughs> พอหลังจากเหมือนเป็นยาไปแล้ว
มันแบบ มันสุดๆจริงๆนะคะ
เบือนไปเลย
แต่ถามว่าได้ผลไหมได้ผลค่ะ
ค่ะดังนั้นอาหารตอนเช้าถ้าครูเต๋าให้แนะนำก็คือว่าอาหารตอนเช้าสำคัญมากๆทุกคนควรจะทานอาหารเช้าและอาหารเช้าที่ว่านี่ควรทานกี่โมงคะ
สำคัญมากค่ะ ค่ะถ้าให้ดีจริงๆนะเหมือนถ้าว่าเป็นชีวิตของโลกภายนอกนะคะที่ที่ต้องทำงานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
โมงหนึ่งอะดีที่สุด
โมงหนึ่งนี่คือ
โมงหนึ่งถึงโมงครึ่งเพราะทุกคนต้องรีบเร่งรีบค่ะเป็นช่วงช่วงที่ว่าต้องทำงานนะคะ
เจ็ดโมง ค่ะ
ช่วงเป็นการเดินทางเงี้ย
เจ็ดโมงถึงเจ็ดโมงครึ่ง
บางคนบางคนก็ไปทานที่ทำงาน
ค่ะ
สะดวกที่สุดคือกาแฟขนมปังใช่ไหมคะ
ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ค่ะทานกาแฟในรถ
พอจะไปหนัก ตอนเที่ยงหรือตอนเย็น
ใช่ใช่
ทีนี้จริงๆเย็นน่ะเราต้องทานให้น้อย
ควรจะไม่ทาน
<laughs> น้อยที่สุด
แต่ทุกคนส่วนใหญ่ไปหนักตอนเย็นเพราะว่ากิจวัตรของเรามันเร่งรีบมากจนกระทั่งไม่ได้ดูแลตัวเอง
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทีนี้แป้งแป้งจากข้าว ทำให้เป็นเบาหวานได้
แป้งจากข้าวก็ทำให้เป็นเบาหวานได้เช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าอย่างนั้นตอนเช้ามาเราควรจะทานอะไรดีคะสมมติว่าตอนเช้ามาเราแบบ
ข้าวที่ทานได้สำหรับคนที่มีภาวะเสี่ยงของเบาหวานคือข้าวซ้อมมือค่ะ
ค่ะ อ๋อทุกคนหันมาทานข้าวซ้อมมือ
ใช่ค่ะ
ค่ะเพราะว่ามันมีคล้ายๆกับว่าไม่มันขัดสีน้อยเพราะว่าขวัญเคยทานเวลาที่ทานเวลาที่เออเขาเรียกว่าขับถ่ายออกมาค่ะครูเต๋ามันจะมีกากของมันแสดงว่ามัน
ใช่ค่ะมันมี มันทานได้ยากมากไม่มีความอร่อย
<laughs> อันนี้ครูเต๋า confirm อีกคนเพราะว่าเคยทดลองมาแล้ว
ใช่ค่ะ เพราะว่า ถูกบังคับให้กินมาแล้วสุดยอดเลย
<laughs> คือมันจะเฝื่อนๆนิดหนึ่งอะคะหรือว่ายังไงคะ
ค่ะ พอทุกวันนี้พอเวลาคุณเราไปตากข้าวนะจะมีเจ้าหน้าที่แฮะอาหารคนป่วย
ต้องทานข้าวซ้อมมือ
ค่ะ
ค่ะแล้วนอกเหนือจากนะนอกเหนือจากอ่าเมื่อสักครู่อยู่ที่อบเชยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้ว ตัวต่อไปของวัดค่ะ
ต่อมาก็น้ำโหระพากะเพราสะระแหน่ต้มรวมกันตัวนี้ลดความดันโลหิตสูง
ค่ะ